เรียนประธานโครงการ FA คุณสุรสิทธิ์ ภู่อลงกรณ์ ท่านที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขายทุกท่าน ท่านเจ้าของสำนักงานทุกสำนักงาน ท่านผู้บริหารทุกระดับ และเพื่อนๆพี่น้องชาว FA ตะเคียนคู่รุ่นหนึ่ง สวัสดีตอนเช้าครับ กับผม นายคณิตกร บุตรชาดี จันทบุรี 42 สำนักงานคุณสิริกร ปิติบริบูรณ์ ความท้าทายที่สุดของมนุษย์ คือทำในสิ่งที่คนอื่นบอกว่าคุณทำไม่ได้ ให้เป็นผลสำเร็จ แรงบันดาลใจในการทำงานของผมนะครับ ขจัดความจน ปู่ย่าต้องสบาย ลบคำสบประมาท และมีเงิน ผมนะครับ เคยเห็นความยากลำบากของปู่ย่ามาตั้งแต่เด็ก เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างยากจน แต่ปู่ย่าก็สามารถส่งให้ผมเรียนจนจบ ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 หลังจากที่ผมเรียนจบนะครับ ผมมีความคิดอยู่2ทางคือ ไม่เรียนพอไหม กับการเรียนไม่ต้องต่อระดับปริญญาแล้ว ไม่อยากให้ปู่กับย่าต้องเหนื่อยอีกต่อไป 2 เรียนต่อ ทำไมถึงเรียนต่อ เพราะว่าอยากจะมีปริญญาสักใบครับ เอาไว้ให้ย่าเห็น เอาไว้ให้หางานดีๆทำ แต่สิ่งสุดท้ายแล้วครับ โจทย์ที่ผมเลือกก็คือ ผมเลือกที่จะเรียนต่อครับ แต่เรียนแบบว่าไม่ได้รบกวนเขาครับ เรียนแบบว่าควบคู่กับการทำงานของตัวเองไปด้วย ผมทำอย่างนี้มาตลอดระยะเวลา 4 ปีเต็มครับ จนสามารถคว้าปริญญาบัตรมาให้ย่าได้ชื่นชมได้ แต่แค่ใบปริญญาใบเดียว มันยังไม่ได้ให้ปู่ย่าของผมนั้นอยู่ได้อย่างสุขสบายได้ เพราะผมไม่สามารถใช้ความสามารถไปสอบอะไรได้เลย 1 ปีเต็มครับกับการหางานทำในสายของราชการ ทำไมถึงต้องราชการ เพราะปู่ย่าของผมเนี่ย เขาอยากเห็นผมรับราชการครับ อยากเห็นผมมั่นคง และยั่งยืน แต่ผมก็สอบไม่ได้สักที ทีนี้ทำยังไงครับ ผมก็เริ่มเปลี่ยนความคิด ในเมื่อเราไม่ได้ทางสายนี้ ผมก็เปลี่ยนมาเป็นคนค้าขายเลยครับ โดยเริ่มทำการค้าขายมา 3 ปี ถามว่าระดับรายได้ดีไหม ผมสามารถตอบได้เลยครับ ว่าดีครับ ผม สามารถ ดูแล ปู่ย่าได้อย่างสบาย ในตอนนั้นที่ผมทำอาชีพค้าขายนะครับ ผมสามารถหาอะไรดีๆมาให้เขาทานได้ และให้เขาไม่ต้องทำงานอีกต่อไป แต่สิ่งที่ผมขาดไปคือ ผมมีเวลาดูแลท่านครับ มีแค่ประเดี๋ยวประดาว เพราะว่างานของผมเอง จนมาวันหนึ่งครับ ผมได้เจอกับผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งครับ เข้ามาคุยกับผม เกี่ยวกับเรื่องของการขายประกันชีวิตครับ ซึ่งผู้ชายคนนี้ ที่ทำให้ผมสามารถหา อาชีพตอบโจทย์ของผม ของตัวเองได้คืออาชีพคนขายประกันครับ เพราะอาชีพนี้ มีทั้งเงินตรา มีทั้งความก้าวหน้า แต่สองสิ่งนี้มันไม่ได้สำคัญสำหรับผมครับ สิ่งที่ผมสำคัญที่สุดก็คืออิสระในด้านของเวลา ผมเข้ามาอยู่ในอาชีพนี้ ผมรู้สึกว่าผมมีเวลาดูแลปู่ย่า มากขึ้นผิดต่างจากอาชีพ ก่อนครับผม ผมจะมีวันนี้ไม่ได้ ถ้าขาดคนที่ชื่อคุณสุริพล วิริยะสิทธารัฐะ ซึ่งคนนี้ก็คือหัวหน้าของผมเองครับ ที่ส่งให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตของผมดีขึ้น ก็ส่งผลให้ชีวิตของครอบครัวของผมดีขึ้น ขอขอบคุณ AIA ที่เปิดโครงการ FA มาให้ผมได้พัฒนาศักยภาพ ของตัวเองให้มีความเป็นมืออาชีพ ครับผม ขอบคุณครับ